สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ สำหรับข้าวเย็นนะครับ วันนี้เรามีเมนูตำกุ้งครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่มาครับ เชิญทุกท่านนะครับ มารับประทานด้วยกันนะครับ
นี่ครับ
ผักกับเราก็มีกระหล่ำดอกครับ มีแตงผักชีกระหล่ำหัว แล้วก็ผักสลัดครับ ลองมาชิมนะครับ ตำกุ้งหนุ่มไทยใหญ่ครับ อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ
นี่นะครับ คำโตๆ
ตำกุ้งเราก็มี ตำกุ้งแล้วก็มีใส่กุ้งหมูยอนะครับ แล้วก็เส้นข้าวปุ้นนะครับ กับกุ้ง มาพบกับพวกเราสองคนทีไรแซ่บทุกทีครับ
Okay.
แซ่บนัวๆเลยครับ กับข้าวสวยร้อนๆ นี่
นี่ครับ
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
อย่ากินอย่างเดียวดิ พูดมั่งดิ ท่านผู้ชมจะได้
เผ็ดมาก พริกแค่ 7 เม็ดเองนะครับ
เม็ดต้องสู้นะครับทุกคน
ต้องสู้นะครับ
กินเพื่ออยู่นะ
หลังเลิกงานนะครับ จะพบกับพวกเราสองคน ถ้ามีเวลานะครับ
อร่อย อร่อยมากเลย ถึงเหลือแค่นี้ครับทุกคน สุดยอด